สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมนะครับ ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี ขีดสิน ดอท เน็ต นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับใครครับ
ผมสินครับผมจากช่อง The Brother ครับผม
ใช่แล้วไป
วันนี้เรามาเล่น Sheep Quest กันดีกว่าครับผมคุณเต้
ใช่เลยครับ
แล้วก็คุณเต้ดูนี่ดิ ตรงเนี้ยมันมี top level ให้ด้วยนะตอนเนี้ย คือแบบ
top level ใช่ไหมครับ
ใครที่ อ่ามาใหม่อย่างเงี้ยก็จะไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยดูนะครับผมคือติดติดอย่างนี้เลย
แง่
แล้วก็ใครเวลเยอะสุดอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะ
อ๋อมีเลเวลด้วย
มีกิจกรรมแจก point ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เวลเยอะสุดตอนนี้เยอะสุดในเซิร์ฟเป็นพันเลเวลหนึ่งพันครับผมคือสินหล่อเองนั่นแหละ
อืม <laughs> คือคุณสินนั่นเองนะครับ
ไม่ เวลพันนะคือตันที่หนึ่งพันนะครับผมแล้วก็อันดับสามเนี่ยคือห้าร้อยห้าร้อยหนึ่ง
โอ้
ห้าร้อยสองคือแบบ
ยอดเลย
เวลเยอะมากตอนนี้คุณเต้เวลอะไรครับผม
เวลอ่าสิบหกครับ
โอ้โหผมว่าสิบหกนี่มันก็
กำกำลังจะสิบเจ็ดแล้วนะนี่
อีกนิดเดียวใช่ไหมผมว่า Sheep Quest ตาเดียวอาจจะสิบเจ็ดเลยด้วย
ใช่แล้ว เออจัดไป
คือ นะไปเรามาไม่พูดเยอะดีกว่าเจ็บคอนะไปเล่นเลยดีกว่า
<laughs> มา เลย
Sheep Quest ครับผม
quest เข้านี้ครับ
ใครไม่เคยเข้าเซิร์ฟก็ลองเข้ามาเล่นได้นะครับผมมาคุณเต้มากดเลย
โอเค มาแล้ว กดตรงไหนกัน
กดเลย
อ่ากดนี้เลยนะ
กดเลย
ปับ
กดเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราอยู่ทีมเดียวกันนะครับ เป็นสีแดงนะครับผม นี่ จัดไป โอเค เริ่มเกมกันได้เลยเพื่อนๆ
ใช่ฮะเริ่มแล้ว
จัดไปนะครับไปคุณสินครับ เราจะไปขโมยแกะ เอาโอ้โห ไอ้เขียวมันขโมย
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาตีกูเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเก็บแกะดีกว่าไหมเพื่อนมายุ่งอะไรกับกูวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราสีแดงทำไมสีน้ำเงินกับสี
what the fuck
มามามาลุมเราวะ
what the fuck what the fuck what the fuck อย่ามายุ่งกับกูอ้าว ขโมยแกะบ่ได้เลย อะไรวะ มาฆ่าเราทำไมครับเนี่ยฮะ มาฆ่าเราทำไมครับ ไปขโมยแกะดิครับ
มาฆ่าเราทำไมเนี่ยงงงงไปหมดแล้วนะตอนนี้
อย่านะ มึงไปขโมยแกะดิครับ มึงมาฆ่ากูเพื่อไอ้เหลืองไอ้เวนเดี๋ยวนะ โอ้โห ไอ้เวนไอ้เวนมันล่อ มันล่อ โอ้ย
เออมันหล่อยเวนนะ
<laughs> ดูนะมันมาทั้งทีมเลยนะคุณสินครับ what the fuck มึงไปขโมยเขียวนู่นไป กูไม่มีแกะเว้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีให้ขโมยมันจะคือมันตั้งใจมาฆ่าเลยอย่างเดียว
มันล่อไอ้เหลืองมันล่อมันล่อ เหมือนมึงล่อไอ้เหลืองเหมือนมึงล่อนี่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 โอ้โห
เออมันหล่อยเวน
แตก what the fuck <laughs> แตกเลยทันทีนะครับ อะไรวะเขาเซ็งนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปหาขโมยแกะชาวบ้านนะ อู้ตั้งแกะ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 นี่แกะต้องเป็นของกูเว้ยเฮ้ย
โอ๊ต
กูได้แกะมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ
เออจัดไปคุณเต้กลับฐานเลย
เออจะมาเด็ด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 
สวยสวยสวยผมกันให้อยู่
อ่า เอ้ยทิ้งแกะลงยังไงวะครับคุณสิงห์ครับ มันอยู่บนหัวผม
กดกดขวานครับถือขวานครับ
ถือขวาน อ๋อโอเค เอ้ยแกะเป็นของกูเว้ยน้อง
ใช่ เฮ้ยโดนตีโดนตีตก
โอ้ยเหลืองมันล่อ มันล่อ มันล่อ เหมือนเหมือนมันล่อ มันล่อไอ้เวน
โอ้ยจะกลับจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเอ้ยสองตัวแล้วคุณเต้
นี่จะไป จะมาเด็ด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 
แกสองตัวแล้วเดี๋ยวผมไปขโมยสีเขียวก่อน
อุ้ยอุ้ยอ๋อโอ้โห
ว่าตอนนี้ทุกคนต้องรุมสีเขียวนะไม่ใช่รุมสีแดง
โอ้โห โอ้โหมาลุมแดงหาพี่มึงเหรอไอ้เวนโอ้โหมันล่ออ่ะโอ้โห
เออมันต้องรุมสีเขียว
แต่ว่าไปลุมไอ้คนมีแกะเยอะๆเดี๋ยววะเพื่อนๆ
เออใช่มันต้องรุมคนมีแกะเยอะนะฮะไม่ใช่รุมเรา
ใช่แล้ว ใครขโมยวะคุณสิทธิ์เนี่ยจัดไว้นะ เออเดี๋ยวเชี
เองฮะ นี่ไอ้แกะเราหายไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วมึงเอามาขี่เล่นเพื่ออะไรเว้นเดี๋ยวนะ
<laughs>
เพื่อนกูเล่นเป็นปะเนี่ยเดี๋ยวนะได้สิเพื่อนนี่มันล่อมันล่อไอ้เขียวมันล่อมันล่อมาถ่านกูเพื่อนถ่านกูเพื่อนมันล่อเพื่อนมันล่อนี่
หล่อไอเวน
แตกไปนะ <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้โหมันหล่อเพื่อนมันหล่อมันหล่อ โอ้โหแตกเลยกู what the fuck
เฮ้ย ได้แก่แล้วได้แก่แล้ว
<laughs> ดูดูโอ้โหดูด้วยน้ำเงินไปขโมยมานะทุกคนโอ้โหโอ้เดี๋ยวโอ้ยกูร่วง
ถึงปัญหาแล้วคุณเต้ เฮ้ยผมแก่สี่ตัวแล้วคุณเต้
อ๋อโอ้ข้างล่างไปไม่ได้ว่ะเสียดายนะครับ
คือถ้าเรายื้อไว้เนี่ยเราชนะนะ
โอ้เราสี่ตัวเรา number one แล้วครับคุณสิงห์ครับโอเค
ใช่ เมื่อวานนะเราโหดเกินนะครับ
โอ้ my god เหมือนหล่อไอ้เหลืองไปฆ่าเขาอ่ะเหมือนมึงหล่ออ่ะโอ้โหไอ้เวน
โอ้โหพี่ผมแตกว่ะคุณเต้อืม
โอ้โหแล้วมึงตีกูเพื่ออะไรฮะตีตีกูเพื่ออะไรกูฆ่าแกะแม่งเลยนะ
ตายเกิน ไม่รู้แหละตอนเนี้ยเราถ้าเราไม่
ฆ่าฆ่ามันฆ่าแกะได้ปะครับ
เราไม่ <laughs> ถ้าได้ถ้าได้นี่ก็เจ๋งนะ
นี่จัดไปจัดไปเออโอ้โหมึงฆ่ากูเถอะเออ นะครับ <laughs> โอ้โหอะไรวะแบบแกะผมอะครับผมโอ้ยโอ้ยไอแดงไอแดงเออยังไงยังไงยังไงล่ะโอ้ยน้ำเงินเหมือนมึงล่อเหมือนมึงล่อโอ้ยเหมือนมึงล่อเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตีฟเข้าหลังฐานเราไปตุยตู่ฐานพี่เหราใจน้อง
สีแดงกลับฐานก่อนสีแดงกลับฐานเลย
ไม่มีทางหรอกผีบอกเลยมันหล่อไอตีฟมันหล่อ <laughs> มันหล่อทั้งเกมเลยนะผมบอกเลยอย่างนี้
หล่อยเวน
<laughs> นี่เฮ้ยเขียวเขียวเฮ้ยตอนนี้ผมคิดว่าเขาหยุดลุมเราแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยยังไงยังไงเขียวยังไง เฮ้ยมันเหมือนมึงหล่อ กันไว้กันไว้มาฮะเฮ้ยกูที่หนึ่งเว้ย
เรียบร้อยคุณเต้
number one number one กู
หกตัวแล้ว
number one อีโนอย่ามาจ้ากับพี่โอ้โหมาเลยดิน้องมาเลยดิโอ้โหมันหล่อไอ้เขียวมันหล่อโอ้โหเสร็จกูเพื่อนเสร็จกู
อื้อ
เสร็จกูโอ้โหได้มาเพิ่มแล้วครับคุณสิงห์ครับ easy จริงๆนะผม โอ้ยเจ็ดตัวครับคุณสิงห์ชนะแล้วเนี่ยไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง
ไอ้ผมว่ากันอย่างเดียวดีกว่าคุณเต้ไม่ต้องไปหาแม่งแล้วเดี๋ยวแกโดนขโมย
เจอละ ผมว่ากันเลยครับจัดไป
เออผมว่าผมกันแล้วดีกว่า ไอ้กันแล้ว
นี่เกิดปั๊บโอเค
มันก็อนาคตผมว่าน่าจะมีแบบพวกคิดที่แบบใช้ดาบใช้ธนูด้วยนะครับ
อ๋อจะมาเดี๋ยวนะครับ
แต่ผมว่าปล่อยมันฆ่ากันเองเดี๋ยวมันก็ไปตีสีเขียวนะฮะ
มันหล่อมันหล่อไอ้เขียวมันหล่อไอ้เขียวบุกฐานใช่ไหมเอาเดี๋ยว
เออกลับฐานเลยเพื่อนกลับฐานเลย ร้อยเรียบร้อยเฮ้ยไอ้สีน้ำเงินพันธมิตรกับเราคุณเต้
มันต้องกันไว้นะครับ เนี่ยใจ
เฮ้ยสีสีน้ำเงินพันธมิตรกับเรา
<laughs> จิ๊บ
ดูดิเออเจ๋งเจ๋ง
นี่ นี่จัดไฟหน่อย
ปล่อยปล่อยมันคุณเต้ผมว่าไม่ต้องสนใจมันแล้วผมกันฐานเองเอ้ยสีแดงสีแดงขโมยมา
เฮ้ยเฮ้ยกูได้แกะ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 มาจากไหนวะเนี่ย อยู่ดีๆก็ได้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวนะใครเนี่ยคุณเต้เหรอ
เหมือนเหมือนมีคนยื่นเอามาให้อ่ะครับ
ใครขนแกะเขียวๆเมื่อกี้เดี๋ยว
มันคนมาหน้าฐานนี่เขียวพอดีเหมือนมันเจ้ากับฐานนะครับผมรอดักตรงกลางเลย
โคตรเอาอ่ะตอนนี้เราน่าชนะใสๆคุณเต้
เอ้ยเขียวมันหล่อมันหล่อเขียวมันก็เหมือนหล่อเอ้ยจัดไปจัดไปโอ้ยแกะของพี่น้องไปแล้วไปแล้วสัตว์มาป่วนเฉยเออแตก
ผมไปด้วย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 คุณเต้ เอ้ย โอ้ยผมตายว่ะ
อ๋อเดี๋ยวทำไมแกะเราหายวะเฮ้ยเฮ้ยเหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เวน
เฮ้ยหายไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหลืองไอ้เหลือง
มันล่อสัตว์มันล่อมันล่อมันล่อมันเหมือนมึงล่อมันเหลืองเวนเหมือนมึงล่อเหมือนมึงล่อ
ไอ้เหลือง เหลืองไอ้เหลืองเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกะให้แกะเข้าไปในสถานที่ข้อของมันก่อนเดี๋ยวแกะไม่ขึ้นจำนวน
โอ้ยเหลือง อืม
เก้าตัวโอเค
ไอ้เหลืองไม่มีแกะกับเขาเลยครับ โคตรฮานะครับผมโคตรฮาโคตรฮา
<laughs> สีเหลือง เออแกะสิบตัวแล้วแกะสิบตัวแล้ว
แตกไปดิแตกไปดิแตกไปดิโอ้โหเอ้ยตีบตีบตีบมึงช่วยกูตีดิทิปตีบเออตีบตีบช่วยกูชิปโอ้โหโอ้โหแตกเลยกูโอ้แกะสิบตัวครับคุณสินครับไม่ต้องเล่นแล้วหรอมั้ง
ดูโหดเกินนะฮะ แล้วเราประมาทไม่ได้นะครับโอ้โหเรียบร้อยแปดวิคุณเต้ยังไงเราก็ชนะ
โอ้ยหกห้า
ผมเอาอีกตัวหนึ่ง
สี่สามสองหนึ่ง
สิบเอ็ดตัวไปเลย
ศูนย์โอ้สิบตัวครับ
โอ้คุณเต้ดูมันมันรุนหัวผมดิ
โอ้
นี่มีตัวเลยอ่ะโอ้โห
น้องแกะนะครับ โอ้เราชนะแบบใสๆนะครับอืม
สิบสิบสิบเอ็ดตัวนะคุณเต้ สรุปเราได้ประมาณสิบเอ็ดตัวเลยนะคือเยอะมากอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับอ๋อแล้วก็จบเกมนะครับโอเคต่อกันเลยปรับกดเข้าไป
กดต่อเลยครับ กดต่อเลยกดต่อเลยกดต่อมา ชึบชึบปึ๊บสีเหลืองไหมครับ
เหลืองโอเค
โอเคโอ้โหสักทีคุณเต้ <laughs> มาอ่านเริ่มเลยคุณเต้เริ่มเลย
สามสองหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ทีมสีเหลืองนะฮะก็อยู่กับคุณสินเหมือนเดิมแล้วนะครับไป
แน่นอนผมโคตรโหด
เริ่มเกมกันเลยโอ้ได้ตั้งสิบตัวครับแกะโอ้โหเยอะเกินนะครับ <laughs> ดูดิโอ้โหเพื่อนกูโอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อนนักล่าแกะนะครับอืมจัดไปโอ้ยเขียว
มาสองแล้วคุณเต้
โอ้ยอ้อมก็โอ้โหโอ้โหน้ำเงินน้ำเงินโอ้โหมันล่อมันล่อ
สองครับคุณเต้แกะสองแล้วฮะ
ยกไปสองตัว โอ้จับว่าเด็ดครับจับว่าเด็ดสวยพี่สวยโอ้โหแตกเลยกู
เดี๋ยวมันมาตีแกะมันจะฆ่าแกะใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มันจะฆ่าแกะให้ได้ใช่ไหม
ใช่มันน่าจะฆ่าแกะน่าจะคิดว่าเราจะฆ่าแกะอยู่
แกะแกะมันฆ่าได้ไหมวะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้นะโอเค <laughs> ฆ่าได้นี่ จี จี นะครับ
เละนะ <laughs> ผมว่ามันมันฆ่าแกะอย่างเดียวแล้วไม่ฆ่าคนแล้วทีนี้ ผมว่าทีมเรามีสองนี่น่าจะอยู่รอดเอ้ยสีเขียวมันจะมันจะวิ่งมาหาเราคุณเต้
โอ้ยเขียวไอ้เขียวไอ้เขียวมันล่อมันล่อมันล่อเออแกะเพื่อนกู
เฮ้ยมันลอยเว้น
ครับโอเคโอ้โหอะไรวะมันล่อมันล่อเพื่อนๆมันล่อ
โอ้โหโดนลุมคุณเต้โดนลุม
โอ้โห อะไรวะ มันมันมั่วสุมตะลุมบอลอะไรอยู่หน้าฐานเราวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ใช่คือทำไมมันต้องมามั่วกับทีมเราตลอดเลยวะ
เฮ้ย นายอยากโดนงั้นเหรอ เฮ้ยมาสิ
ว่ามันน่าจะเป็นเพราะมีชื่อผมในทีมแน่เลยวะ
ปากแกะต้องเป็นของกูคงเดียวเท่านั้น
กับปัญหาอะไรคุณเต้สุดยอด
เรียบร้อยครับเรียบร้อยสวยพี่สวย
เรียกว่าช่วยกันเล่นคุมเชิงได้ดี
โอ้ยสามตัวแล้วเว้ยพี่นำไอ้น้องจำใส่สมองเอาไว้ <laughs> นี่เสร็จดีเสร็จดีน้ำเงินไอ้เวน
ใช้สี่ตัวคุณเต้สี่ตัว
มันล่อมันล่อน้ำเงินนะมันล่อมันล่อโอ้เก็บมาดิเก็บมาดิโอ้แตกกู
สี่ตัวละ
<laughs> ต้องแอบเข้าฐานมันนะครับแบบจะ
ใช่ผมว่าต้องแอบเข้าฐานแนวแอบแอบเข้าฐานฮะเนียนๆเข้าไปเลยผมว่าสี่ตัวนี้ก็แทบชนะแล้วนะจริงๆ
อืม
เพราะมันตะลุมบอลกันมาก
ไอ้แดงยังไม่ได้สักตัวครับแบบโคตรน่าสงสารโอ้โหโอ้มึงรอดักตีกูใช่ไหมนะฮะเฮ้ยโอ้เพื่อนเพื่อนโอ้โหแตกเลยนะครับ ตายเช เอาเดี๋ยวคุณจีนทำไมเราเหลือหนึ่งตัว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
what the fuck what the fuck เอาศูนย์ตัวเลยเชี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เดี๋ยว
what the fuck ไอ้แดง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 มึงยาไอ้แดง
มันกำลังวิ่งกลับฐานคุณเต้แกะแกะเรากำลังกลับฐาน
โอเคครับจัดไปเฮ้ยแม่โทรมาชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โทรมาเลยตอนนี้เดี๋ยวแล้วมึงนะเดี๋ยวโทรกลับนะครับ ตายสิ เอ่อ
โอ้ผมตกตายคุณเต้ระวังนะ
โอ้โหโหมายุ่งอะไรแกะกูวะเนี่ยฮะน้ำเงินไอ้เวนโอ้โหอยากแตกเลยน้องอยากแตกให้บอกพี่อยากแตกให้บอกพี่แตกไปเวน เหมือนหล่อ
เต้ทำพี่เต้ทำคนแตกเก่งนะครับผมเออมันเอาแกะไปสามตัว
เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหไอ้เขียวไอ้เขียวต่อหน้าต่อตากูเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเอาแกะไปสามตัว
what the fuck
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เขียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้โอ้โหเพื่อนๆ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไม่นะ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 
แล้วไอ้แดงมันมาป่วนอะไรวะเนี่ยฮะไอ้แดงไอ้เวนมึงมาป่วนหาพี่มึงเหรอเดี๋ยวนะมึงไปเก็บเก็บแกบคุณนุนไปโอ้โหไอ้เวนเอ้ย
โอ้โหคุณเต้ไอ้เขียวมันเอาแกะเราไปหมดเลย
คือคือไอ้แดงมันป่วนเราอะครับแล้วแบบมันแบบไอ้เขียวก็มาฟาร์ม what the fuck เหมือนมึงร่วมมือกันอะเหมือนมึงร่วมมือกันอะแชท
What the fuck แต่เดี๋ยวเราเราเราอยู่สีเหลืองตอนนี้ทำไมเหลือแกะตัวน้อยจังวะ
<laughs> จบแล้ว ไม่เหลือสองนาทีคุณศิลป์ fuck
ไม่เป็นไร
fuck เพื่อนๆใช่
งั้นเราซื้อแกะทับช็อปซื้อแกะมาเลยดีกว่าคุณเต้
ฮะ <laughs> ท็อปช็อปได้อยู่แล้ว
<laughs>
นี่ไอ้แดงเหมือนเหมือนมึงหล่อเหมือนมึงหล่อมึงมาฐานกูหาพี่มึงเหรอ ไอ้เวนเหมือนหล่ออะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เขียวมึงก็มาขโมยดีดีนะ ไอ้เวนเอ้ย มึงขโมยได้ขโมยดีนะไอ้เขียวนะไอ้เวน
ไปขโมยสีฟ้าของคุณเต้
ได้เลยครับ
เออได้นะเนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ย
โอ้ยเอาแม็กเข้าไม่ได้วะเข้าไม่ได้วะเพื่อนๆโอ้ยอ๋อศูนย์แล้ว
ได้เนี่ยสีฟ้า คุณเต้ดูสีฟ้าตอนนี้เป็นศูนย์แล้วฮะ เดี๋ยวผมเขาหยิบผมหยิบมา
ผมมาไอ้เขียวอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเกือบเกือบเกือบเข้าฐานเราได้แล้วคุณสิงครับโอ้ my god อยู่บนอยู่บนฐานเราเลยนะครับผมเฮ้ยกูกูกูเกิดดิวะเออกูจะไปช่วยเออจะไปจะว่าเด็ดจะว่าเด็ดจะว่าเด็ด
ปึ๊บหมดแล้วคุณเต้เข้าหมดแล้ว
เฮ้ยยังยังตัวหนึ่งมันเอากลับฐานไปแล้วครับ <laughs> ไม่น่าเลยไม่น่าเลยจังหวะนี้มาผมมาฟาร์มฐาน
สีแดงมีห้าตัวแล้วฮัลโหล
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งไล่ตีกูนะครับแตกเลย
อ่ะ ไอ้สีเหลือง สีเหลืองมีห้าตัวแล้วคุณเต้
เฮ้ย number one ว่ะ number one ไอ้เขียวมันต้องลดจำนวนแกะไอ้เขียวหน่อยแล้วครับโอ้โหเพื่อนเราไปฟาร์มมาโอ้โหแต่ว่าเด็ดนะเพื่อนๆนะ
ผมเองผมเองผมเอง
ไอ้เขียวกูต้องลดจำนวนแกะมึงสักหน่อยแล้ว นี่ไม่เห็นพี่นะสิน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีตูดพี่ทำไมน้องเอ้ยไม่ดีเลยน้องนะไม่ดีเลยน้องนะโอ้ยน้ำเงินมาเสือกอะไรวะเนี่ยฮะโอ้โห
เดี๋ยวคุณเต้ผมหยิบแกะน้ำเงินมาอีกสองตัวเนี่ยตอนเนี้ย
ดูดูมันมีคนเฝ้าฐานมาหนึ่งคนวะครับไอ้เขียวมันบ้าบอมากนะครับ
ระวังให้ผมด้วยเอาไปอีกสองตัวแล้วคุณเต้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวยสวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยจะไปจะไปเวนเหมือนหล่อไอ้เขียวเหมือนหล่อมันหล่อมันหล่ออะแต้มเท่ากูเหมือนมึงหล่อเพื่อน
โอ้แกะอีกแปดตัวชนะแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้แดงเหมือนมึงหล่อมานี่นี่มาตีดิแตกไปเวน
เรียบร้อยคุณเต้แตกหมดอะ
โอ้แปดตัวครับคุณเตียนโอ้ my god เหมือนมึงหล่อโอ้โหพี่เว็บพี่เว็บเหมือนเหมือนมึงหล่อโอ้โหเวน
ผมโหดเกินนะครับ
โอ้ย ตายสิแกผมเนี่ยแปดตัวมึงจะมาขโมยผมว่าผมกันดีกว่านะถึงเวลากันแล้ว
แตกตัว ไอ้ผมว่าผมกันอย่างเดียวแล้วผมไม่ต้องเอาใครแล้วตอนเนี้ยคือมันมีแต่คนจะเอาเราแล้วอะ
สิบเอ็ด อ่าหนึ่งนาทีสุดท้ายครับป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 ับใส่เลยใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้ง
คือไม่ต้องไปหาแล้วกันอย่างเดียวไม่ต้องไปหาแก่แล้ว
ไม่ไปหงไม่ไปหาแล้วนี่โดนกูลุมดิโดนกูลุมดิอื้อแตกไปเว้น
<laughs>
เพื่อนกูมาแล้ว
เออ
ไอ้เขียวยังไงยังจะมาขโมยแกะพี่ได้ไง
นี่
น้อง
stun stun ต่อเออ
ไปขโมยสีเขียวหนึ่งไปมาขโมยสีพี่น้อง
เออไปขโมยเขียวเลยไม่ต้องมายุ่งกับเหลือง
ยุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูไอ้แดงอย่ามายุ่งกับกูโอ้โหแตกโอ้ไม่
<laughs> ผมว่าตอนนี้สีน้ำเงินมันแค้นแล้วนะคุณเต้
ไม่เอ้ยโอ้โหไอ้น้ำเงินวิ่งเข้าฐานเราโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยโอ้ชิบหายแล้วจะรอดไหมเนี่ยทีมกูทีมกูจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ต้องรอดดิคุณเต้ เฮ้ยเฮ้ยมันมันทะลึ่งยังวะไอ้น้ำเงินเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ ย สี่สิบวิสุดท้ายสี่สิบวิสุดท้ายการฐานอย่างเดียวไม่ต้องออกจากฐานแม่งแล้วแสดกูไม่ออกจากฐานแม่งแล้วแสดกูอยู่ในฐานไหนเย้ย
เดี๋ยวแกะเหลือสามตัวต้องไล่ต้องเขาต้องเขาคอกคุณเต้ต้องต้องเขาคอกก่อนตอนนี้
กูอยู่ในฐานเนี่ยแสดกูอยู่ฐานนี่แสดเออเออเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ต้องเขาคอกก่อนต้องเขาคอกก่อน
เขียวเวน เขียวเวนไอ้เขียวเวนมึงแตกไปดิเออเออเออไอ้เวนเอ้ยมึงแตกไปมึงแตกไปเวนแตกไปดิแตกไปดิ
เฮ้ยคุณเต้ตอนนี้เหลืองมันสามตัวเองอะ
โอ้ยอ้าว
รีบต้องเข้าเร็ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยโอเคเพื่อนๆเอาเข้าดีเพื่อนๆโอ้ยอยู่ข้างบนบนหลังคาเนี่ยบนหลังคาเออเอาเข้าเอาเข้าโอ้โห
ผมบอกแล้วตอนนี้กันอย่างเดียวไม่ต้องหาไม่ต้องหาแก่แล้ว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยไอ้เขียวมันนำเราอ่ะคุณศิลป์ What the fuck What the fuck What the fuck มึงอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งให้เขาเอากลับฐานอย่ามายุ่งไอ้เวน
เอ้ยขอกับฐานดิขอกับฐานแปดตัวแปดตัวแปดตัวแล้วแปดตัวแล้ว
มันหล่อมันหล่อไอ้เวนมันหล่ออ่ะคุณศิลป์ดูคุณศิลป์โอ้เราชนะแล้วคุณศิลป์คุณศิลป์โอ้มันหล่อมันหล่อ
เฮ้ยคุณเต้คุณเต้คุณเต้อย่าชนะคุณเต้ตอนนี้ไปฐานเขียวเลยคุณเต้เออ คุณเต้ต้องไปฐานเขียวแล้วเอาแกะเขียวมาเราชนะเลย
โอ้โห ใช่ใช่ใช่กำลังกำลังเลยโอ้โหกำลังเลยโอ้โหมันหล่อมันหล่อโอ้โห อะไรวะเนี่ย
มาฐานเขียวแล้วฮะ
โอเคมันเจ็ดตัวครับเจ็ดตัวครับคุณศิลป์เฮ้ยเฮ้ยคุณศิลป์พาสีอื่นเข้ามาด้วย <laughs> ดีเลยดีเลยจัดว่าเด็ด
ช่วยกันช่วยช่วยกัน นี่ผมหิ้วแกะสีเขียวหิ้วแกะสีเขียวมาสามตัว
เฮ้ยน้ำเงินมาหาพ่อมึงเหรอโอเคแตกไป หามาหาพ่อมึงเหรอมาหาพ่อมาหาพ่อมาหาพ่อ
หิ้วแกะสีเขียวมาคุณเต้หิ้วแกะแค่แค่หิ้วแกะออกมาก็พอไม่ต้องเอาเข้าอย่าให้มันเอาเข้าคอกฮะ
อืมหก ห้า สี่ สาม
ชนะ
สองเฮ้ยเร็วๆดิเร็วๆดิเฮ้ยหนึ่งศูนย์หมดเวลาไอ้น้อง
เหลือสี่ตัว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 
มันหล่อไอ้เขียวมันหล่อมันหล่อเออโอเคหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วโอ้โหหมดเวลาเย
ไอ้ชนะ
้
เหลืองชนะโอ้โห
โอ้จัดว่าเด็ดนะครับจัดว่าเด็ด
โคตรโหด
โอ้ easy นะครับ
ฆาตกรแตงโม ไง นี่คือของจริงอะครับ
นี่ชนะนะครับ สองตาติดนะครับทุกคนครับ
ก็ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอนะครับผมฮัลโหล
เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนไหมครับคุณสินครับ
ถ้าสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยด้วยนะครับ
ได้ครับอ่าจากนั้นนะก็
นะ ก็
อย่าลืมกดติดตามช่อง
<sighs> มันมาก
The Patter ด้วยนะครับผม
คุณเต้ว่าสนุกไหมในเกม G Quest นะครับ
ใช่ใช่สนุกมากเลยครับ
เทียบกับ Bed Wars คุณเต้ว่าไหนสนุกสนุกกว่ากัน
ผมว่าอันนี้สนุกกว่านะมันมาใหม่ไง
ใช่มาใหม่ด้วยผมว่ามันก็คนละแบบแต่ผมว่าอันนี้ก็สนุกไม่แพ้ Bed Wars เลยนะครับลองลองมาสัมผัสกันเองในเซิร์ฟ
ใช่ครับผม
เอ็ม ซี เดสินได้เลยนะ ไอ พี ใต้ description ใช่ไหมคุณเต้
ใช่แล้วครับ
ใช่ฮะโอเคครับ
โอเคครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันทุกคนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ